สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
ค่ะ
Channel Funova นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราจะมาเปิดแทนมชุดใหม่กันนะ
สอง สองยอดนักสู้
ชื่อดูสุดมากเลยสองยอดนักสู้มันมีดูมีพลังสองยอดนักสู้
อ้าว สู้
โอเคเรามาแกะเลยดีกว่านะครับไร้ไร้สาระชิบหายเลย
เออ ไปไปไป ความไร้สาระนี้มันอะไร
มันมีอยู่จริงนะครับไร้สาระมีอยู่จริง
วันนี้เราจะมาหาอะไร
วันนี้เราจะหาอะไรนะครับวันนี้เราได้ Alternate Art ใบไหนก็ได้นะครับในห้าใบนะครับ
เนอะ
เออ
แค่นี้ก็ดูรวยเลย
ใช่ได้ใบไหนก็ได้นะครับแต่จริงๆอยากได้จริงๆอยากได้มากกว่า Alternate Art คือของทองอยากได้จี้หมัดทอง ที่
เทรนเนอร์มีบ้างไหมมีในใจบ้างไหม
ได้เทรนเนอร์ยังเฉยๆแต่ถ้าอยากได้อยากได้อะไรนะ ไอ้คาเลน
คาเลนกับคู กับคูลาล่า
อยากได้คาเลนคูลาล่ายัง ไม่รู้นะคือบ้านเขาอาจจะราคาแพงก็จริงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยคูลาล่ามันก็ไม่ใช่ตัวยอดนิยมอะไรแต่
จริง
แล้วก
ได้แค่สวย
็ ได้แค่สวยนะครับคือถ้าเป็นผมผมก็ยังเฉยๆนะคูลาล่าเนี่ย เอาจริงๆอยากได้อยากอยากได้คาเลนมากกว่าคูลาล่าอืม
อืมคาเลนสวย
อ่ะลุยเอาทั้งหมดสามสิบซองนะครับ
สามสิบสอง มาพัก
ฉีกฟับเข้าให้นี่เป็นไง
ฉีกโคตรดุดัน
ใช่ดุดัน
ดังสายน้ำ
ฟับใบแรกนะครับซ่อนก่อนนะครับใบที่สองนะครับ
ยังแกะไม่เสร็จเลย
ฟัม
เฮ้ยแก
เฮ้ยนี่อินทิเลียนอินทิเลียน
ลิง นี่นี่นี่ของฉันเป็นเจ้าลิง
สวย ฮะเฮ้ย
เจ้าลิง
มาไวไวอย่างโกหก
เนาะ
ฟอยไหม
ไม่ฟอย
ไม่ฟอยด้วยอุ้ยเครื่องไอ้ไอ้นี่นี่อะไรนะโคมไฟ
อะไรเครื่อง
อะไรอะสมิฮะ
ซาเมฮาดะ
อ๋อเหรอลิงไม่ฟอยเหรอลิงเป็น uncom เหรอ
อ๋อเพิ่งรู้เหมือน
อ๋อลิงเป็น common เองต
โอั
วนี้นะครับไม่ได้พูดในอ่ะอย่าหามุมกล้องไม่เจออ่าตัวนี้ไม่ได้พูดในคลิปนะครับนี่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวอ่าพลังโจมตีด้านหลังให้กับเหล่าโจมตีต่อเนื่องทั้งหลายนะครับ
้ เก่งนะ
เออมันเหมือนแว่นนะครับแต่ว่าใช้ได้กับอ่าโจมตีต่อเนื่องอย่างเดียวปะ หรือเปล่าวะ
อืม
เออใช่ใช้ได้แก่โจมตีจู่
โจ โจมต่อเนื่อง
จู่โจมต่อเนื่องอย่างเดียวนะครับสำหรับ
ทำไมวันนี้ซองมันเหนียวจัง
ทองมันเหนียวอะไรนี่ฉีกปื้ดเดียวขาดเลยอย่างนี้เลย
นี่ของเราเป็นดิกกุดา
ของฉันเป็นฟับขึ้นมาแวบ ไม่มีอะไรนะครับ
ดิกดา
เฮ้ยมาแล้วของฉันมาแล้ว
อุ้ยตัวอะไร
ธาตุธาตุเฮ้ยนี่มันหัวนี่หว่า ฉันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะต้องไปฝั่งนี้ว่ะ อะไรอะ
อะไรอ่ะ
สายฟ้าว่ะ
ไม่เกี่ยว
ไอ้นี่ดาโกซอลนี่ดาโกซอลวี
แม่จำได้ด้วย
แหมเป็นไง
อันเนี้ยอีดีเลียนกลาง
อินทีเลียนกลาง
ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้ง
ใช้ดิเอ้ยไม่ได้ใช้ใช้อินทีเลียนของกลางล่างนู้น
เออ
แต่ว่าอินทีเลียนใหญ่เนี่ยอาจจะได้ใช้นะครับ
มีประโยชน์
อืมอินทีเลียนใหญ่เนี่ยได้ใช้แน่ๆนะครับ เพราะว่าอินทีเลียนใหญ่เนี่ยมันเป็นท่าวางเม็ด
อืม
damage นะครับ turn ละสองเม็ดนะครับเป็นการแบบบูป่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ
อึ๊บ
ซึ่งเป็นคำตอบของ deck อิมพีเรียนด้วยนะเวลาไปเจอมิวอะไรเงี้ย
อือฮึ
เจอมิวจิ๋วเนี่ยโวยไอ้นี่ซาเมฮาดะอย่างเงี้ย
ฟู อะไรวะเนี่ย
แทบทะแด
ฮาร์โมนีงินี่หว่า
ฉันไม่ได้อะไรเลยอุ้ยนี่
อ่ะซูรุสุคิน
นี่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 อ่านี่นะครับนี่ อ่าสเปีย
สเปรีย
อ่ามันจะมีท่าที่น็อกเอาท์ตัวที่ติดพลังงานพิเศษได้นะครับ
มันน็อกเอาท์เลยนะทีเดียวเลยนะ
ใช่ทีเดียวหายนะจ๊ะ
เก่ง
เอาไว้เล่นกับ deck E-Off ชุดที่แล้วนะครับ
อีโอ เฮ้ยแต่ว่ามันค่อยๆโวมันก็โอเคอยู่นะ
E-Off มันในนี่เลยไงมันจับโวทีปึ้งมาพอเป็นร่างสองเลย
ใช่
เฟมไม่มีอะไรนะครับ
นี่เฮลาคอส
ขอดูสวยๆ
ฉันยังไม่เห็นของสวยของฉันโอ้
อ้าวนี่ไง
อย่าดู
ยาดงชักซะเร็วเลยไม่ต้องลุ้นเลย
เออ
ยาดง
ดง
เอาแล้วยาดง
อย่าดูคิงธรรมดาว
ยายาดงธรรมดานะครับยาดงธรรมดาวีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโจมตีครั้งเดียวนะครับนี่ครั้งเดียว
ี ไม่ได้ทันลุ้นเลยกู
เออไม่ได้ทันลุ้นเลยดึงอะไรวะเนี่ย
<laughs> กูดึงไวไปหน่อยแม่
เออ เอาไว้เป็นจู่โจมครั้งเดียวนะครับแล้วก็ของปู่นะครับมาแล้ว
อุ้ย อะไรอะทำไมมันมีรูปด้านข้างอะ
อะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะไม่รู้เลยว่ะ
เฮ้ยมีด้านข้างอะ
ขอดูก่อน
นี่ไงมันมีด้านข้างอะ
เป็นธาตุไฟ
ออดไฟบาชามูไง
บาชาโม อาบาชาโม
อ่า
วี แม็ก นะครับ
โอ
รอบ้นี้ไม่ต้องลุ้นเยอะเนาะลุ้นธาตุปุ๊บรู้เลยนะว่าออกมาเป็นตัวอะไรเพราะว่ามัน
มันน้อย
เออมันมีการ์ดน้อยอยู่พอสมควรนะครับ แต่จริงๆเราก็กะจะจัดเล่นอยู่แล้วนะครับ วี แม็ก มีแค่สามตัวนะครับ
ใช
ภาคเว่อร์ชันนี้
นี่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ขาวเชียว
อ่าฮะ
อ่า
มาแล้วเฮียแว่นเฮียแว่นทำอะไรได้
เออโซเวอรี่
เฮ้ยนี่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 ฉันมีนี่ด้วยนี่ ฮาบูเน็ก
ฉันจะบอกว่าจั่วจั่วสามเหมือนฮอปได้ไหมแต่มันก็ไม่ได้นะ
จั่วสามใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายเรา หลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามทิ้งโปเกมอนอ๋อ
อืม ไอที่ทิ้งโปเกมอนไง
เออทิ้งโปเกมอนให้เหลือสามตัวนะครับเป็นใบที่เอาไว้ต่อกรกับมุเกนนะครับแต่คิดว่าคงไม่มีใครใส่นะครับต้องเป็น deck ที่แพ้มุเกนจัดๆนะครับถึงจะได้ใส่นะครับ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีอะไรนะครับวีเบิล
นิ้ว
ฉันว่าของฉันมันออกไปตั้งแต่ตอนที่มันเป็นฮาบูเน็กข้างหน้าแล้ว
ฮาบุนเน็ก นี่ของเราบ้างยังไม่ได้ นี่ ปึ๊บ ทำไมขาวจังวะ หลุดออกมาเลยแล้วกัน
น่าจะจบแล้ว
โอ้โห บิมออน
บิมออน
ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ
แวม เชมิน
ดิ ดิกดาหัวสว่าง
หัวควงสว่าน
หัวพวงสว่างวะ
เชมินอ่ะเชมินแต่เชมินก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นการ์ดไม่มีอะไร
เอ๊
นี่ยังไม่ออกนะครับแต่ว่าเราเพิ่งออกมาสามใบเองนะ จากเออเนี่ยเพิ่งออกมาสามใบ
สามเองเหรอ โอ้สามจริงๆ
อืม ปั๊บเข้าให้เฮ้ยฉันมาแล้วดิกด้าหัวควงสวาน
อ้าวเหมือนฉันเมื่อกี้ไง
โอ้ไม่มีอะไร
อุ้ยไม่จะทูรูปเดียวกัน
<gasps> มิอ่ะ รูปเดียวกันเลยครับมิคารุเกะครับ
เอ่ออันนี้อะไรอ่ะเป็นไอเทมเกาะหุ้ม
อ่าเกาะหุ้ม
เกาะหุ้ม
ป้องกัน damage นะครับมิคารุเกะนะครับใบที่เอามาแก้ทางแมดปาร์ตี้ท่าแรกของมันอะฟ้าที่ใช้เป็นจี้ใสอะ
อ่าเสียงตะโกนของ
มันจะวางตัวนับ damage ตาม ตามการ์ดโปเกมอนที่อยู่บนตำแหน่งในตำแหน่งทิ้งการ์ดของฝั่งตรงข้าม
งอ
เสร็จปุ๊บเอาการ์ดทั้งหมดกลับเข้า deck แล้วสับ
โอ
ก็คือแมดปาร์ตี้ทั้งหมดมันจะถูกเอากลับเข้าไปสับหมดเลย
้ โอ้โห
ก็คือใครเล่นแมดปาร์ตี้นะครับ
ร้องไห้
กลัวแมดปาร์ตี้จะจัดใส่ใบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าก็คงไม่มีใครทำเหมือนกัน
คงไม่มีใครทำหรอกเกะกะพื้นที่
ใช่ ถูกต้องนะครับ ไม่มีอะไรเป็นฟอยล์ธรรมดา
อุ๊ย
วิอ่าหมีจู่โจมต่อเนื่องฟอยล์นะครับ
อ้าวหมี ต่อตอนนี้ อะ ใครเนี่ย โทกิ
โยคิ
เก๊เก๊เก๊ มีมีดำ
มีมีมีอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม ลุ้นอีกฝั่งได้ไหมเอ้ยอะไรวะชแวบออกมา
อุ้ย เจ้าแบบ แม่ง อะไรอะไฟเยอร์ปะ
ไฟเยอร์ไฟเยอร์ เย่
เงี้ย
ไฟเยอร์มาเวล
อุ้ยดำทั้งการ์ดเลยเหรอ
เออดำทั้งการ์ดนี่แหละนี่การ่าไฟเยอร์นะครับ
โคตรสวย นี่ขนาดเป็นใบธรรมดาสวยนะ
ตัวที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรดี จะมาเป็นคู่หูใหม่กับมุเกนไดนานะครับ
นกน้อย
ตอนนี้เราออกมาแล้วสี่ใบนะครับ เอส อาร์ ยังไม่ออกเปิดไปแล้วจะครึ่งบล็อกแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิ
ยังไม่ได้อะไรนะครับจากการ
ดิกดิก
วินี่ตัวเริ่มตัวเริ่มใหม่นะครับ
โอ้ยมีซอน
เมซอนตัวใหม่นะครับ
ดิกได้ดิกได้อีกแล้ว
อีกได้อีกแล้ว
ดิกได้
ไม่มีอะไรอุ้ย
นี่ไงคูลาล่า
มาอีกแล้ว
คูลาล่า
ไอ้เหี้ยออกเบิร์นด้วยออกเบิร์นเดินด้วยคาเรนยังไม่เห็นเลย
น่าสิ
เอ อ
It's my Karen กูล่ะ
It's my Karen
คาเลนฉันล่ะ แม่
อยากได้คาเรนจังเลยอ้าวเหี้ยมาอีกแล้ว
อืม อ่ะ
แล้วคาเรนกูล่ะ
คาเลนคาเลนไม่มีอยู่ในบล็อกนี้ไงเนี่ย
เอ้ยมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้ของนายมาแล้วอ่ะ ไปซ่อน
พลังจิตเหรอโหพลังจิตนี่ไม่ต้องรู้เลยนะฟีเซอร์
ฟีเซอร์ มีตัวเดียว
ฟีเซอร์ แน่ฟีเซอร์มาแล้ว
เฮ้ยของฉันอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอส อาร์ ว่า วี แม็ก
เนี่ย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 
วี แม็ก ฉันว่า วี แม็ก
วี แม็ก เหรอ
เออวี
ถ้าวีแม็ก
แม็ก
ก็ต้องทางนี้ป่ะ
มันต้องทางซ้ายหมดแหละฟ้าไม่มีทางขวาถ้าตัว
เหรอ
อืม
เฮ้ย
อะไรสายฟ้าดาโกซอล
ดอกโซ
ดาโกซอล
แต่ว่าวี แม็ก เนี่ยเรามานั่งคิดคิดดูนะมันมีอยู่แกตุ่มหนึ่งไง
ใช่มันมีแค่สามตัวถ้าไม่งั้นก็ต้องได้นั่นแล้ว เพราะมันมีเมื่อกี้เออมันมันลุ้นไปแล้วตัวหนึ่งไงมันเป็นบาชาโมไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องควรจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละเพราะเราเปิดได้ดาโกซอลมาแล้วด้วยนะ
<laughs> ก็ต้องเป็นยาโดคิง เออ นั่นน่ะสิ
ฟับจริงๆแล้วเราต้องลุ้นด้านซ้ายไว้ฝ่าเพื่อให้มันแบบธาตุออกมาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยไม่มีอะไรก็คือจบ
จบจริงๆฉันก็ชอบอยู่อ้าวคาเลน
อืม นี่ไงคาเรนมาแล้วใบที่หนึ่ง
คาเลน นี่ทุกคนทุกคนตัวนี้ คนนี้เก่ง
คาเรนมาแล้ว
คาเลน
มันเป็นของเสริมเรียกว่าเป็นของเสริมของเด็กจู่โจมครั้งเดียวนะครับ
เนี่ย
อะไรวะเนี่ย ออกมา
ไอ้ใหญ่
ไม่มีอะไร เป็นหินนะ เฮ้ย แต่หินตัวนี้เหมือนเหมือนเก่งนะ เมื่อตอนที่อยู่ในต่อสู้จะและได้รับมอน วี แม็ก ของฝั่งตรงข้าม อ๋อ มันจะสะท้อน damage ของตัวที่เป็น วี แม็ก กลับไปหาฝั่งตรงข้าม
อืม
อืม ถือว่าใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ อุ๊ยฉันเห็นอะไรแฉลบออกมา เนี่ย
อะไรวะน่ะ เอส อาร์ ป่ะ
ไม่รู้
คาเลน ฟ้าคาเลน เฮ้ย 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 นี่แหละครับ เย็ดเค
ไม่ใช่คาเลนแต่เป็นลูก
เป็น โอ้โห เจ็ดดู เชงเชงเชงคิดคอนแทเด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 แทมแทมเจ็ดเค
เขาบอกว่าใบนี้แพง
นี่คือของที่แพงที่สุดในรุ่นนะครับ เย
ไม่คิดว่าจะเปิดได้
้
เมื่อกี้ก็ยังคิดว่าคาเลนแน่ๆเลย
เออเมื่อกี้คิดว่าคาเลนเพราะว่ามันปีกมันมันมันออกมาแค่นี้ไง
เออมันออกมา
ไอเราก็คิดว่าคาเลนเนี่ยคิดว่าเป็นเป็นแบบผมคาเลนอะไรเงี้ยกระชากออกมาอู
เออ เออ โอ้
อู้เลยไปไกล
เลยไปไกลจากคาเลนใส่ทอง
เชดเอาซองมา
อยู่ไหน
อยู่ที่ขานั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นไง เลยไปไหน
อ้าวกูเลยไปนู่นเลย
ตานี่มองไปนู่นเลย
ไม่ได้อะกู
โอ
โอ้โหสวยจริง้
้ยโอ ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยหุยฮุบฮา
ใส่ ฮ่า ใครจะคิดว่า ใบอย่างนี้มันก็จะมา
ขโมย
เอาอีเลว หนูโดนขโมย
ขโมยขโมยซองเปิดมากกว่าฟ้าแล้วเว้ย
ทำไมทำตัวแบบนี้
ยังทันยังทัน แฮมอุ้ยอันเดียวของซอง
หู
อันเดียวของบล็อก
เฮ้ยอันนี้
ฮอนนะฮอน
ของจำเป็นไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ เฮ้ยไอหมีได้มีตัวเดียวป่ะเนี่ยเราไม่ได้คิดเราไม่ได้เห็น
ตัวอะไร ไม่เจอเลย
เออแล้วหมีจู่โจมครั้งเดียวกูก็ไม่มี
อ่ะมาอีกแล้ว
หมีจู่โจมครั้งเดียวเล็กอะ
เออไม่มีเหมือนกัน นี่ก็
เอ้ยนี่เราเหลืออีกใบหนึ่งวะเฮ้ยนี่ก็มาใบเดียวเหมือนกัน
เอ้าเออ
หมดแล้วเดี๋ยวแฟง อ่ะลังกลาง
อ่ะเอาร่างกลางมาก็ได้เอ๊ะ นี่ร่างกลางมีสองอาร์ตเหรออ๋อมีอาร์ตเดียวนี่
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
อ๋อโอเคโอเคตกใจ
อ่ะเรามาสรุป
ไม่
ยอดกันนิดนึง
กูถือก่อนเลย
เอ๊ะแต่เหมือนเราขาดทุนหรือเปล่าน่าจะมี R เกิน
เออ
เนี่ยถูกป่ะ
ใช่
เนี่ยห้าใบเห็นนะแล้วก็มี
อืม
เอ เอ ใบหนึ่งเอ้ยหกใบนี่หว่าอ๋อถูกแล้วงั้นถูกแล้ว
เออ
ถูกป่ะ
ก็ถูกนี่
เฮ้ย ไม่ถูกดิ
ก็
VMAX สองตัวเห็นไหม
วีแม็กสอง
เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
ไม่ถูก ไม่ถูก เห็นปะ
เออเออเออ
VMAX สอง แล้วก็ วี สี่ นะครับ แล้วก็ เอ เอ หนึ่ง
เอ เอ หนึ่ง
เอ เอ หรือว่า เอส อาร์ หนึ่ง จะบอกน้องๆว่าที่น้องๆได้แบบนี้เนี่ย เออ ไหนๆก็เปิดเป็นกรณีศึกษาและจะให้น้องๆดูว่าจริงๆวิธีการนับเรทนะครับ มันจะต้องรวมการ์ดฟอยล์ๆอย่างนี้เข้าไปด้วย เดี๋ยวจะแยกให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง
โชว์ให้น้องๆดู
สาม
นก นกสุดสวย
สี่
ต้องด้านนี้ด้วยนะ
ห้า
คืออีกด้านหนึ่งมันแสงย้อน
หก
สวย นกดำโคตรสวย
เจ็ด
ใครจะคิดว่าการ์ดแพงๆมันอยู่กับเรานี่เอง
แปด
แฮ่
เย่
ใครจะคิด
เย่ อ่ะ
โอ้ ตอนแรกก็คิดว่าคารินก็รู้สึกว่าแพงแล้ว แต่กลายเป็นอีนกดำนี่แพงเลย
อืม เนี่ย มันจะต้อง
อ่ะ
เนี่ย มันจะต้องมีไอเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สาม หก เจ็ด แปด เนี่ย จริงๆแล้วมันจะต้องมีเจ็ดใบมั้ง
อือหือ
แล้วมันต้องเป็นเจ็ด แล้วบวกอันเนี้ย อีกเจ็ด เป็นสิบสี่ ต้องบวกอันนี้ด้วย
อ่ะ
เป็นสิบสี่ ใช่ไหม
อือหือ
เอ๊ะ อันนี้หก อันนี้กี่ใบวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเจ็ด อันนี้มันแปด ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็อันนี้มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ ใช่ อันนี้เจ็ด แล้วก็บวกแรพวกเนี้ย พวกที่เป็นแรเงี้ย อีกเจ็ด
อืม
เออ แล้วก็บวก เอส อาร์ อีกหนึ่ง หรือว่าจะอาจจะมีไอ้นั่นอีกหนึ่งนะครับ ไอ้ ยู อาร์ที่เป็นทองอ่ะอีกหนึ่ง
ยูอาร์ อืม
นะครับ ประมาณนี้ เอ
เอ
อ
เอ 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 เอ
โอเคครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสัปดาห์หน้าก็จะกลับมาเป็นพี่น้องตีกันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีเอ่อ
เย่
buy list บางส่วนนะครับ ที่เอ่อเรียกว่าอะไรดี จะเอามาทำ deck ตัวเองเอาไว้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวน้องๆก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ ใครที่เปิดได้แล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับ เดี๋ยวปู่จะมี buy รับ buy list ให้นะครับ
อ่ะ
ว่าใบไหนปู่รับซื้อบ้างนะครับ
อืม
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาตรงนี้แล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ตรงนี้ครับ